มีนักกีฬาคนหนึ่งค่ะที่เป็นกระแส ในมุมของความน่ารักของเขางานอดิเรกของเขา แล้วก็กลายเป็นจริงเป็นไวรัลตั้งแต่ตอนแข่งขันที่โอลิมปิกที่โตเกียวแล้วนะคะ เขาเขาเป็นนักกีฬากระโดดน้ำชื่อว่าทอมเดลี่ค่ะ และตั้งแต่ตอนกีฬาโอลิมปิกที่โตเกียวเนี่ยกลายเป็นไวรัลเพราะว่าคน เห็นถึง งานอดิเรกของเขาว่าในตอนที่เขากำลังรอแข่งอะไรอย่างเงี้ยเขานั่งถักโครเชต์ค่ะ แล้วถักแบบเป็นเรื่องเป็นราวมากคือเป็นแบบเป็นมุมของนักกีฬาชายที่แบบว่ามีงานอดิเรกที่น่ารักละมุนมากนะคะ แล้วเขาก็เอาเสื้อผ้าที่เขาถักเนี่ยเอามาโชว์มาอะไร ซึ่งแต่ละตัวนี่ก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ แล้วก็พอมาแข่งขันที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาก็ยังคงมุ่งมั่นกับการอดิเรกของเขาอยู่ ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่งานอดิเรกอย่างเดียวแล้วนะคะ เขาเปิดแบรนด์ของตัวเองแล้วด้วย แต่อย่างไรก็ตามหลังจากจบ ปารีส สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาก็อายุ สามสิบ ปีแล้วนะคะ เขาก็ได้ประกาศอำลาวงการกระโดดน้ำ การประกาศอำลาวงการกระโดดน้ำของเขาเนี่ยก็ถือว่าก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย แต่เขาก็ยังคงมีโปรเจกต์ดีๆค่ะ ซึ่งโปรเจกต์ของเขานั้นก็เกี่ยวข้องกับ งาน ถักโครเชต์ที่เขารักที่เขาชื่นชอบนี่แหละนะคะ ทอมเดลี่นักกีฬาโอลิมปิกนั้นก็ได้เกษียณจากการแข่งขันกระโดดน้ำนะคะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เขากำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ แต่โปรเจกต์ที่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับการว่ายน้ำค่ะ แต่เป็นการจัดแสดงผลงานที่สะท้อนความสุขจากการถักโครเชต์ของเขาค่ะ และก็การถักโครเชต์ในช่วงเวลาที่เขาอยู่ข้างสนามเนี่ยกลายเป็นไวรัลในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ โดย การจัดนิทรรศการของเขาในครั้งนี้จะเป็นการจัดแสดงผลงานที่เกิดขึ้นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น คำถามคือ เอ้า ทำไมไปจัดที่ญี่ปุ่น มันมีที่มาที่ไปค่ะ เพราะว่าโตเกียวคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อเสียงของเดลีในฐานะนักถักโครเชต์โด่งดัง เพราะว่ามันมีภาพนี่แหละค่ะ ภาพที่เขานั่งถักโครเชต์บนเก้าอี้พลาสติกสีน้ำเงิน ในศูนย์กีฬาทางน้ำ ซึ่งตอนนั้นแทบจะไม่มีผู้ชมอะไรเลยเนี่ยแต่ว่าเขาก็นั่งถักโครเชต์ของเขาไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ โดยผลงานที่เขาถักนั้นคือคาร์ดิแกนสีขาวที่ประดับด้วยธงยูเนียนแจ็คโลโก้ทีมชาติอังกฤษ สัญลักษณ์โอลิมปิก แล้วก็ตัวอักษรคันจิกับคำว่าโตเกียวค่ะ มันก็เลยเป็นไวรัลที่คนแบบอุ้ยชื่นชอบกันมากเลยว่าทำไมนักกีฬาคนนี้น่ารักขนาดนี้เนี่ยนะคะ เดลี่เคยเปิดเผยว่าเขาถัก knitting แล้วก็โครเชต์เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ทำให้เขาลดความกดดันในการแข่งขันได้ค่ะ และก็ถือว่าเป็นการเบี่ยงเบนจากความจำเจน่าเบื่อในช่วงของการล็อกดาวน์ สาม ปีผ่านไป เขากลับมาเยือนโตเกียวพร้อมกับนิทรรศการศิลปะการถัก knitting ครั้งแรกของเขาภายใต้ชื่อ Made with Love ค่ะ โดยจัดแสดงที่พาโกมิวเซียมโตเกียวนะคะ ที่ย่านชิบูย่าในช่วง แปด ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ แล้วก็เขาเองก็จะมาสอนการถัก knitting ในวันเปิดงานด้วยนะคะนิทรรศการชิ้นนี้เนี่ยชุดนี้นะคะ จะมีการจัดแสดงผลงานทั้ง knitting ทั้งภาพถ่าย แล้วก็วิดีโอการสอนการถักจากเดลีค่ะ โดยผู้ชมยังสามารถลองถักงานฝีมือ และก็จัดแสดงผลงานของตัวเองได้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นรายได้จากการจัดนิทรรศการนี้จะมอบให้กับองค์กรที่สนับสนุนการแต่งงานเพศเดียวกันในญี่ปุ่นด้วย หลายคนอาจจะไม่รู้เรื่องราวของเขาก็จะงงว่า เอ๊ะทำไมต้องไปสนับสนุนการแต่งงานเพศเดียวกัน เพราะว่าทอมเดลี่นั้นเป็น แอล จี บี ที คิว ค่ะนะคะ นักกระโดดน้ำคนนี้เนี่ยนะคะเอ่อเป็นนักกีฬาโอลิมปิกที่โดดเด่นมากๆนะคะ เขาสามารถที่จะสั่งสมประสบการณ์เรื่องของการกระโดดน้ำเนี่ยตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบ และก็ยังสร้าง Impact ต่อกลุ่มผู้หลักผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยออกมาป่าวประกาศเลยว่าเขาเป็น แอล จี บี ที คิว ตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี แล้วก็แต่งงานด้วยนะคะ แต่งงานกับดัสติน แลนซ์แบล็ก เป็นนักเขียนบทเจ้าของรางวัลออสการ์ แล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวชื่อดังค่ะ แล้วก็มีลูกชายด้วยกัน หนึ่ง คนด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็เคย เอ่อ เนี่ย คือพอ พอมีการเปิดตัวแบบนี้ เขาก็เลยเอ่อนำเอารายได้จากการจัดเทศกาลในครั้งนี้ไปมอบให้กับองค์กรที่สนับสนุนการแต่งงานเพศเดียวกันในญี่ปุ่นด้วย แล้วก็สำหรับชื่อเทศกาลชื่อว่า Made with Love เนี่ย อันนี้เป็นชื่อแบรนด์ของเขาด้วยนะคะ คือหลังจากที่งานอดิเรกอันนี้มันทำให้เขาแบบได้สร้างสรรค์ผลงานมากยิ่งขึ้น เขาก็ได้มีการเปิดตัวแบรนด์ของตัวเองค่ะ ที่ชื่อว่า Made with Love by Tom Daley นะคะ ที่มีพวกเอ่อพวก Product Knitting มากมาย หมวก ผ้าพันคอ คาร์ดิแกน ผ้าห่ม ตุ๊กตาน่ารัก น่าเอ็นดู แล้วก็อุปกรณ์พวกไหมพรม พวกเข็ม แล้วก็แพทเทิร์นต่างๆนะคะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เขาเนี่ยรักมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้กับเขา แล้วก็ไปทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปกับการขับเคลื่อนของเขากับเรื่องของเอ่อผู้รักที่เป็น แอล จี บี ที คิว ด้วยผู้รักที่มีความหลากหลายทางเพศด้วย